อัปเดตล่าสุด ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่องมรสุมยังคงปกคลุมอยู่ที่ภาคเหนือ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดเข้าปกคลุม ยังมีฝนตกต่อเนื่องได้อีก สี่ วัน สี่ ภาคทั่วไทย เตรียมรับมือ แนวโน้มสภาพอากาศจะเป็นเช่นไร ติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊ง แจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาด คลิปดีๆ จากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศ กราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิป วันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้าง แลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ รายงานสภาพอากาศของประเทศไทยในวันนี้ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่องมรสุมพาดผ่านอยู่ที่ภาคเหนือตอนบน สปป.ลาว เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ส่วนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังค่อนข้างแรงยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย คลื่นลมยังอยู่ในเกณฑ์กำลังแรงในช่วงระยะนี้ บริเวณทะเลอันดามันตอนบนยังมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองอาจมีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบน คลื่นสูง สองถึงสาม เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองยังมีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ช่วงระหว่างวันที่ สิบห้า ไปจนถึง สามสิบ กรกฎาคม บางพื้นที่จะมีฝนลดน้อยลง แต่ยังมีโอกาสเกิดฝนตกหนักที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้ฝั่งตะวันตก และภาคตะวันออกด้านรับลมมรสุม ปริมาณฝนที่เกิดขึ้นในครั้งนี้อันเนื่องมาจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามัน อ่าวไทยและประเทศไทย ช่วงนี้เริ่มมีกำลังอ่อนลง หลังจากนั้นหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณเวียดนามตอนบน จะทำให้ร่องมรสุมพาดผ่านประเทศไทย มีโอกาสเกิดฝนในระยะนี้ได้ แต่เป็นฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางในบางแห่ง และบางพื้นที่บริเวณพื้นที่ราบ ห่างจากเทือกเขา ความชื้นค่อนข้างน้อย ปริมาณฝนอาจลดลงส่วนพายุกอไมบริเวณทะเลจีนใต้ ใกล้กับประเทศฟิลิปปินส์ มีแนวโน้มจะเคลื่อนเข้าสู่บริเวณประเทศฟิลิปปินส์ จะไม่เคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ หรือเคลื่อนตัวมายังบริเวณประเทศไทยค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปในแต่ละภาคในวันนี้ยังมีปริมาณฝนอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยจนถึงปานกลาง โดยส่วนใหญ่จะมีฝนร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ค่ะบริเวณภาคเหนือมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง สุโขทัย ตาก และกำแพงเพชร ซึ่งอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็วประมาณ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่งในจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม และมุกดาหาร อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่ เกิดฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่นครสวรรค์ อุทัยธานี และกาญจนบุรี อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเกิดฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่ โดยมีฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่นครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส โดยลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ สองถึงสาม เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนได้เพียงเล็กน้อยเกิดฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละยี่สิบของพื้นที่เท่านั้น บริเวณที่คาดว่าจะมีฝนคือเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ สอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร และบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ สอง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองอาจมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันเกิดฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละยี่สิบของพื้นที่บริเวณที่คาดว่าจะมีฝนเล็กน้อยคือจังหวัดระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุดช่วงเช้าประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมา มีลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนและเกิดฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่ โดยอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส และสูงสุดประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แนวโน้มปริมาณฝนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ไปจนถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคมโดยประมาณยังมีฝนเกิดขึ้นบางแห่ง และอาจตกหนักบางพื้นที่ด้วย เนื่องจากได้รับอิทธิพลจากร่องมรสุม หลังจากนั้นจะมีปริมาณฝนลดลงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ไปจนถึงต้นเดือนสิงหาคมค่ะ เหลือฝนอยู่ที่ประมาณร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ในแต่ละภาค อัปเดตภาพถ่ายดาวเทียมจะสังเกตได้ว่าบริเวณภาคใต้ท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งตั้งแต่บริเวณจังหวัดชุมพรจนถึงนราธิวาส เช้าวันนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดขึ้นไปตอนบนของประเทศไทย ปกคลุมและพัดเข้าสู่แนวร่องมรสุมที่ปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนบน สปป.ลาว ซึ่งร่องมรสุมจะเริ่มเคลื่อนตัวขึ้นไปปกคลุมอยู่ที่เมียนมา สปป.ลาว และเวียดนาม เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวเบงกอลตอนบน และทะเลจีนใต้ตอนบนด้วยค่ะ แนวโน้มปริมาณฝนที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าจึงมีฝนปลอยเกิดขึ้นที่ภาคเหนือ ด้านหน้าเทือกเขาฝั่งตะวันตกคือจังหวัดแม่ฮ่องสอน อำเภอสบเมย จังหวัดตาก อำเภอท่าสองยาง แม่ระมาด แม่สอด พบพระ จังหวัดพิษณุโลก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ จะมีกลุ่มฝนได้เพียงเล็กน้อย เป็นฝนปลอยเท่านั้นค่ะ ส่วนตอนบนคือเชียงราย เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ มีเมฆครึ้มค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ช่วงประมาณศูนย์นาฬิกาจนถึงช่วงเช้ามีกลุ่มฝนปกคลุม บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้แก่จังหวัดหนองคาย อำเภอสังคม ศรีเชียงใหม่ โพตาก ท่าบ่อ สะไคร อำเภอเมือง รัตนวาปี ว่าวไร่ โพนพิสัย ส่วนจังหวัดบึงกาฬมีฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางปกคลุมกันทั้งจังหวัด เริ่มตั้งแต่อำเภอเมืองบึงกาฬ ปากคาด บึงโขงหลง เซกา บุงคล้า พรเจริญ นครพนมตอนบนจะมีฝนเกิดขึ้นที่บ้านแพง นาทม เป็นฝนเล็กน้อย ส่วนตอนล่างของจังหวัดนครพนมมีกลุ่มฝนเข้ามาปกคลุมเล็กน้อยค่ะ พบกลุ่มฝนที่อำเภอธาตุพนม เรนูนคร นาแก และวังยางค่ะ จังหวัดขอนแก่นจะมีกลุ่มเมฆฝนเข้ามาปกคลุมเล็กน้อยที่อำเภอเมืองขอนแก่น บ้านไผ่ อำเภอพล เปือยน้อย แวงน้อย แวงใหญ่ ตอนล่างของจังหวัดขอนแก่นช่วงศูนย์นาฬิกาจนถึงช่วงเช้ามีโอกาสเกิดฝนบริเวณดังกล่าวค่ะ มีพื้นที่สีแดง ส่วนจังหวัดนครราชสีมาตอนบน มีกลุ่มฝนปกคลุมด้วยเช่นกัน เขตติดต่อกับจังหวัดขอนแก่นคือ แก้งสนามนาง บ้านเหลื่อม บัวใหญ่ บัวลาย สีดา ประทาย โนนแดง และเมืองยาง จังหวัดมหาสารคาม มีกลุ่มฝนเข้าปกคลุมมีเมฆก่อตัวกันเล็กน้อยตั้งแต่วาปีปทุม นาเชือก นาดูน ยางศรีสุราษฎร์ พยัคฆภูมิพิสัย บริเวณดังกล่าวเป็นพื้นที่สีเหลือง สีแดง อาจมีฝนตกหนักถึงหนักมากในจังหวัดมหาสารคามตอนล่าง จังหวัดร้อยเอ็ด มีฝนเข้าปกคลุมตอนล่างของจังหวัดร้อยเอ็ดเช่นกันค่ะ โดยจังหวัดร้อยเอ็ดจะมีฝนตั้งแต่จตุรพักษ์พิมานปทุมรัฐเกษตรวิสัย สุวรรณภูมิเมืองสวง พนมไพร หนองฮี โพนทราย และอาจสามารถ จังหวัดบุรีรัมย์ตอนบน มีฝนกันได้เล็กน้อยตั้งแต่นาโพ บ้านใหม่ชัยพจน์ พุทธไทยสงฆ์ค่ะ ซึ่งใกล้กับจังหวัดขอนแก่นและมหาสารคาม บริเวณบ้านใหม่ชัยพจน์ นาโพและพุทธไทยสงฆ์อาจมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ตั้งแต่อำเภอแคนดง คูเมืองสตึก บ้านด่าน ห้วยราช จะมีฝนเล็กน้อยค่ะ จังหวัดสุรินทร์ อำเภอชุมพลบุรี ท่าตูม รัตนบุรี โนนนารายณ์ และสนม มีฝนเล็กน้อย จังหวัดยโสธรตอนล่าง มีฝนที่ค้อวังมหาชนะชัย และคำเขื่อนแก้ว จังหวัดศรีสะเกษ จะมีฝนตั้งแต่ศิลาลาด ราศีสไลบึงบูรโพศรีสุวรรณ ยางชุมน้อย กันทรารม เมืองจันทร์ อุทุมพรพิสัย และอำเภอเมืองศรีสะเกษค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีฝั่งตะวันตก มีกลุ่มฝนปกคลุมที่เขื่องนายม่วงสามสิบเหล่าเสือโก้ก ดอนมดแดง อำเภอเมืองอุบลราชธานี อำเภอวารินชำราบ สว่างวีระวงศ์ ตาลสุม จังหวัดมุกดาหารมีฝนเล็กน้อยที่อำเภอเมืองและอำเภอดอนตาล ส่วนภาคกลาง ภาคตะวันออกมีเมฆครึ้มค่ะ ท้องฟ้าครึ้มๆอาจมีฝนปลอยเกิดขึ้นได้ในช่วงค่ำคืน บริเวณภาคใต้ เพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์มีเมฆครึ้มอาจมีฝนปลอยได้ค่ะ อัปเดตพายุก่อไม้ช่วงประมาณ ห้านาฬิกา เริ่มเคลื่อนตัวขึ้นบริเวณหัวเกาะลูซอนประเทศฟิลิปปินส์ในวันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมคาดว่าพายุอาจสลายตัวและเคลื่อนที่บริเวณพายุฟรานซิสโก เส้นทางของพายุกอไมค่อนข้างอ่อนกำลังลงและพายุกอซากำลังเคลื่อนตัวไปรวมกับพายุฟรานซิสโกเช่นกันค่ะ ลูกใดใหญ่กว่าจะเหนี่ยวนำเอาลูกที่เป็นพายุลูกเล็กกำลังอ่อนกว่าเข้าสู่พายุลูกใหญ่ค่ะ จึงทำให้บริเวณประเทศไทยนั้นในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดแรงประกอบกับแนวร่องมรสุมพาดผ่านประเทศไทยด้วย เนื่องจากบริเวณประเทศไทยจะมีฝนเกิดขึ้นจากร่องมรสุมในวันที่ ยี่สิบห้า ไปจนถึง ยี่สิบแปด โดยเกิดฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณภาคกลาง ภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งตะวันออก และภาคตะวันออกตอนบนใกล้กับหน้าเทือกเขา ส่วนภาคใต้ปริมาณฝนค่อนข้างน้อยในระยะนี้ค่ะ เช้าวันนี้บริเวณภาคเหนือยังได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้าปกคลุมบริเวณฝั่งตะวันตกด้านหน้าเทือกเขาค่ะจังหวัดแม่ฮ่องสอนจะมีฝนบางๆเบาๆที่อำเภอเมืองอำเภอขุนยวมแม่เสรียงแม่ลาน้อยอำเภอสบเมยจังหวัดตากจะมีฝนเข้าปกคลุมที่อำเภอท่าสองยางแม่ระมาดและแม่สอดจังหวัดเชียงใหม่จะมีฝนเล็กน้อยตั้งแต่เชียงดาวอำเภอพร้าวแม่ริมอำเภอเมืองเชียงใหม่อำเภอแม่วางสะเมิงอำเภอฮอดดอยเต่าและอมก๋อยเป็นฝนบางๆเบาๆเท่านั้นค่ะจังหวัดลำพูนตั้งแต่อำเภอบ้านธิอำเภอเมืองลำพูนเวียงหนองล่องบ้านโฮ่งอำเภอลี้ทุ่งหัวช้างจะมีฝนปรอยช่วงเช้าค่ะจังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางห้างฉัตรเกาะคาจะมีฝนได้เพียงบางเบาค่ะและอำเภอปัวอำเภอบ่อเกลือแม่จริมอำเภอเมืองน่านเวียงสาในพื้นที่จังหวัดน่านและจังหวัดแพร่ยังมีปริมาณน้ำฝนที่สะสมอยู่ในภาคพื้นดินค่อนข้างมากเนื่องจากพายุวิภาทำให้บริเวณดังกล่าวเกิดฝนตกแช่ตกนานกันข้ามวันข้ามคืนเลยค่ะ เข้าสู่ช่วงบ่ายของวันที่ สิบห้า กรกฎาคมบริเวณภาคเหนือตอนบนจะมีฝนตกหนักในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านแพร่เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้าสู่แนวร่องมรสุมที่ปกคลุมอยู่ที่ภาคเหนือตอนบน จังหวัดแม่ฮ่องสอนจะมีฝนตกหนักที่อำเภอปายอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนอำเภอขุนยวมจังหวัดเชียงใหม่จะมีฝนเกิดขึ้นตั้งแต่อำเภอแม่อายอำเภอฝางชัยปราการเวียงแหงอำเภอเชียงดาวอำเภอพร้าวกัลยาณิวัฒนาสะเมิงแม่ริม อำเภอดอยสะเก็ดอำเภอแม่วางสะเมิงแม่แจ่ม ส่วนจังหวัดเชียงรายในช่วงบ่ายจนถึงค่ำจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากตั้งแต่อำเภอแม่สายแม่ฟ้าหลวงแม่จันอำเภอเมืองเชียงรายอำเภอแม่ลาวแม่สวยเวียงป่าเป้าอำเภอพานอำเภอป่าแดดและฝนตกหนักจะอยู่ที่อำเภอเทิงพญาเม็งรายขุนตาลขอให้พี่น้องจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนเตรียมรับมือส่วนจังหวัดน่านในช่วงบ่ายจนถึงช่วงเย็นจะมีฝนตกหนักรวมทั้งจังหวัดพะเยาซึ่งจังหวัดพะเยาจะมีฝนตกหนักที่ภูซางเชียงคำอำเภอปงอำเภอเชียงม่วน ส่วนฝั่งตะวันตกคืออำเภอเมืองอำเภอแม่ใจภูกามยาวอำเภอจุนนั้นจะเป็นฝนเล็กน้อยจังหวัดน่านช่วงบ่ายจนถึงค่ำจะมีฝนตกหนักที่อำเภอปัวบ่อเกลือสันติสุขอำเภอแม่จริมบ้านหลวงอำเภอเมืองน่าน ส่วนตอนบนได้แก่เฉลิมพระเกียรติทุ่งช้างเชียงกลางสองแควจะมีฝนเล็กน้อยเวียงสานาน้อยนาหมื่นมีฝนเล็กน้อยในวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมบริเวณจังหวัดน่านตอนบนจะมีฝนเกิดขึ้นค่ะคืออำเภอปัวบ่อเกลือสันติสุขแม่จริมค่ะ ภาคเหนือตอนล่าง ปริมาณฝนค่อนข้างน้อยในวันนี้ค่ะ จะมีฝนเข้ามาปกคลุมช่วงประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาที่จังหวัดพิจิตร พิษณุโลก กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ พิษณุโลกจะมีเมฆฝนเข้ามาปกคลุม อำเภอเมือง บางระกำ บางกระทุ่ม เนินมะปราง และวังทอง พิจิตรจะมีฝนตกหนักที่อำเภอเมือง สากเหล็ก วังทรายพูน โพประทับช้าง บึงนาราง โพทะเล ตะพานหิน บางมูนาค ทับเคราะห์ และดงเจริญ ช่วงประมาณ สิบเก้านาฬิกาฝนจะเคลื่อนตัวไปปกคลุมที่สามง่าม วัชระบารมี อำเภอเมืองพิจิตร โพประทับช้าง บึงนาราง โพทะเล ตะพานหิน ทับเคราะห์ สากเหล็ก วังทรายพูน ฝนจะตกหนักที่จังหวัดพิจิตรไปจนถึงประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา รวมทั้งจังหวัดพิษณุโลกตอนล่าง ฝนตกไปจนถึงประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเช่นกัน พรหมพิราม อำเภอเมือง บางระกำ บางกระทุ่ม เนินมะปราง วังทอง เตรียมรับมือสำหรับจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ส่วนจังหวัดกำแพงเพชรในช่วงบ่ายจะมีฝนเกิดขึ้นบริเวณฝั่งตะวันออกของกำแพงเพชร เริ่มตั้งแต่อำเภอเมือง พรานกระต่าย ไทรงาม ทรายทองวัฒนา ใกล้กับจังหวัดพิจิตรค่ะ ฝนจะตกไปจนถึงประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหลังจากนั้นปริมาณฝนจะลดลง บริเวณจังหวัดตากช่วงบ่ายจะมีฝนที่แม่ระมาด แม่สอด พบพระ และอุ้มผางเป็นฝนเล็กน้อยด้านหน้าเทือกเขาอาจมีลมพัดแรง ส่วนสามเงาบ้านตาก อำเภอเมืองตาก อำเภอวังเจ้า เป็นฝนบางเบาได้เท่านั้นค่ะวันนี้ภาคเหนือตอนล่าง ช่วงเย็นจนถึงค่ำจะมีตกหนักอยู่ที่พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ซึ่งเพชรบูรณ์จะเริ่มมีฝนตั้งแต่ประมาณ สิบห้านาฬิกา อำเภอวิเชียรบุรี บึงสามพัน หนองไผ่ ชนแดน ช่วงประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาฝนจะตกหนักที่วังโป่ง ชนแดน หนองไผ่ บึงสามพัน วิเชียรบุรี และศรีเทพ ส่วนอำเภอเมืองเพชรบูรณ์จะเป็นฝนเล็กน้อยค่ะ ส่วนใหญ่ฝนตกหนักอยู่ที่วังโป่ง ชนแดน หนองไผ่ค่ะจนถึงประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ช่วงบ่ายจนถึงค่ำบริเวณตอนบนของไทยคือเชียงราย เป็นด้านที่มีร่องมรสุมพาดผ่าน เตรียมรับมือช่วง สิบหกนาฬิกาไปจนถึง สิบเก้านาฬิกาฝนตกหนัก แม่สาย แม่ฟ้าหลวง แม่จัน อำเภอเมืองเชียงราย แม่ลาว อำเภอพาน อำเภอป่าแดด อำเภอเทิง พญาเม็งราย ขุนตาล เวียงเชียงรุ้ง เวียงชัย เชียงแสน เวียงแก่น ขุนตาล เตรียมรับมือกันด้วยค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปริมาณฝนเกิดขึ้นในช่วง ห้านาฬิกาที่อำเภอสร้างคอม ทุ่งฝน พิบูลรักษ์ อำเภอเพน หนองคาย อำเภอเมืองหนองคาย โพนพิสัย เฝ้าไร่ รัตนวาปีค่ะ ช่วงบ่ายภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีฝนเข้ามาปกคลุมในจังหวัดอุบลราชธานี ได้แก่อำเภอพิบูลมังสาหารเดชอุดม บุญทริก นาจรวย สิรินธร นาเยีย น้ำยืน ฝนจะตกหนักในจังหวัดอุบลราชธานีใกล้กับสปป.ลาว แขวงจำปาสัก ปากเซ อัตตปือ จะมีฝนที่สปป.ลาวภาคใต้ จังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ เกิดฝนในช่วงประมาณ สิบสี่นาฬิกาไปจนถึงประมาณ สิบเก้านาฬิกา อำเภอคำเขื่อนแก้วยะโสธรป่าติ้ว อำเภอเมืองอำนาจเจริญ อำเภอพนา หัวตะพานจะมีฝนประมาณ สิบหกนาฬิกาไปจนถึง สิบเก้านาฬิกาวันนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนตกตั้งแต่จังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ เป็นฝนบางๆเบาๆจนถึงมหาสารคาม ส่วนที่บริเวณยะโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ จะมีฝนตกหนัก ช่วงประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาไปจนถึง สิบเก้านาฬิกาค่ะ โดยเฉพาะจังหวัดอุบลราชธานี ช่วงประมาณ สิบแปดนาฬิกาจะเกิดกลุ่มฝนและตกหนักมากที่ม่วงสามสิบ ศรีเมืองใหม่ พิบูลมังสาหาร อำเภอเมือง นาเยีย สำโรง เดชอุดม ศรีสะเกษ ยางชุมน้อย กันทรารม พายุ ไพรบึง เบญจรักษ์ กันทรลักษ์ สุรินทร์ ปราสาท กาบเชิง สังขะ บัวเชษฐ์ อำเภอภูสิงห์ ปรางกู่ จังหวัดศรีสะเกษ จะมีฝนในช่วงประมาณ สิบแปดนาฬิกา ฝนตกหนักช่วงประมาณ สิบเก้านาฬิกาจะอยู่ที่ศรีเมืองใหม่ เตรียมรับมือกันด้วยค่ะ ยะโสธร ร้อยเอ็ด มหาสารคาม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหารจะเกิดฝนในช่วงประมาณ สิบเก้านาฬิกาจนถึงประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ช่วงประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา บึงกาฬ นครพนม สกลนคร มุกดาหาร จะมีฝนตกหนักบริเวณดังกล่าว และตกยาวไปจนถึงเช้าวันที่ ยี่สิบหก เลยค่ะ ภาคกลาง เช้าวันนี้ปริมาณฝนค่อนข้างน้อยค่ะ มีด้านหน้าเทือกเขาเล็กน้อยเท่านั้นที่ทองผาภูมิสังขบุรีและไซโยก เข้าสู่ช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบห้า ฝนด้านหน้าเทือกเขาจะเกิดขึ้นใกล้กับจังหวัดเพชรบูรณ์ ที่นครสวรรค์ได้แก่ชุมแสงหนองบัวไผ่สาลีตากฟ้า ตาคลี ลพบุรี สะโบด โคกสำโรง พัฒนานิคมท่าหลวงชัยบาดาล ลำสนธิ วันนี้จะมีฝนตกหนักที่ลพบุรีตอนบนค่ะ สระบุรีจะมีฝนตกหนักที่วังม่วง มวกเหล็ก แก่งคอย อำเภอเมืองสระบุรี วิหารแดง หนองแซงเสาให้ พระพุทธบาท เฉลิมพระเกียรติ หนองโดน บ้านหมอ ดอนพุธ เตรียมรับมือสระบุรี ลพบุรี ฝนตกหนัก และที่จังหวัดอ่างทอง เริ่มตั้งแต่อำเภอโพธิ์ทอง ชัยโย อำเภอเมือง วิเศษชัยชาญ ป่าโมก ฝนจะตกหนัก พระนครศรีอยุธยาฝั่งตะวันออก บ้านแพรก มหาราช บางปะอิน ท่าเรือ นครหลวง ภาชี อำเภอพระนครศรีอยุธยา อุทัย วังน้อย และบางปะอิน ฝนจะตกหนัก ส่วนฝั่งตะวันตก บางบาน บางไทร เสนา ลาดบัวหลวง บางซ้าย และผักไห่ ฝนตกเล็กน้อยค่ะ จังหวัดปทุมธานี ช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำจะมีฝนเล็กน้อย ตั้งแต่สามโคก คลองหลวง อำเภอเมือง ลาดหลุมแก้ว หนองเสือ ธัญบุรี และลำลูกกา เป็นฝนเล็กน้อยค่ะวันนี้ จังหวัดสมุทรปราการกรุงเทพมหานครนนทบุรี ช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำจะมีฝนบางๆเบาๆค่ะสำหรับภาคกลางในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ส่วนจังหวัดราชบุรีนครปฐม สุพรรณบุรี กาญจนบุรี จะมีเมฆครึ้มมีฝนปล่อยได้เล็กน้อย เช่นที่ศรีประจันเดิมบางนางบวช อำเภอเมืองสุพรรณบุรี อำเภอสองพี่น้องบางประมา จังหวัดนครปฐม อำเภอบางเลน อำเภอเมืองนครปฐม นครชัยศรีดอนตูม พุทธมณฑล ส่วนที่จังหวัดสมุทรสาคร สมุทรปราการ สมุทรสงครามนั้นจะเป็นฝนปล่อยเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ ภาคตะวันออกช่วงเช้าฝนค่อนข้างน้อยค่ะ เข้าสู่ช่วงบ่ายปริมาณฝนจะตกอยู่ที่นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว โดยเป็นฝนเล็กน้อยที่อำเภอเมือง อำเภอบ้านนา ปากพลี องครักษ์ จังหวัดนครนายก อำเภอเมืองปราจีนบุรี ประจันตคาม นาดี ศรีมหาโพธิ์ ศรีมโหสถ กบินทร์บุรี บ้านสร้าง ฝนจะตกหนักในช่วง สิบหกนาฬิกา ในจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี เคลื่อนตัวไปตกหนักที่สระแก้ว วัฒนานครค่ะ ส่วนใกล้กับแนวชายฝั่งในวันนี้ฝนน้อยสำหรับภาคตะวันออกค่ะ ภาคใต้ปริมาณฝนค่อนข้างน้อยทั้งช่วงเช้าและช่วงบ่ายจะมีฝนได้เพียงบางเบาในจังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ค่ะ วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมเป็นต้นไป ปริมาณฝนจะเกิดขึ้นในช่วงบ่ายจนถึงค่ำที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง โดยเฉพาะภาคเหนือตอนล่างอาจมีฝนตกหนักถึงหนักมากรวมทั้งภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างด้วย ในวันที่ ยี่สิบหก ช่วงบ่ายจนถึงค่ำ รวมทั้งวันที่ ยี่สิบเจ็ด ช่วงบ่ายจนถึงค่ำเช่นกันค่ะ ปริมาณฝนยังคงมีความชื้นปกคลุมและร่องมรสุมยังคงพาดผ่านอยู่ที่ภาคเหนือสปป.ลาว และบางพื้นที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด กรกฎาคม ส่วนพายุอ่อนกำลังลงและเคลื่อนตัวไปรวมกับพายุฟรานซิสโก เคลื่อนตัวไปยังประเทศญี่ปุ่นค่ะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมไปจนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนั้น จะมีฝนเกิดขึ้นบางแห่งแต่เป็นฝนเล็กน้อยหนึ่ง สิงหาคมไปจนถึง แปด สิงหาคม ปริมาณฝนจะลดลง มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ จะพัดเข้าปกคลุมประเทศไทยมีกำลังอ่อนจนถึงปานกลางค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าว วันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ